มพินีนะคะ แม้ว่าจะมีฝนตกลงมาค่ะ แต่ว่าก็มีแฟนมวยเข้าไปชมกันอย่างคับคั่งทีเดียว ไปดูคู่ค้ำของรายการนะคะ เป็นการป้องกันแชมป์มวยไทยรุ่นซูเปอร์ไลท์เวทของเวทีลุมพินี พิกัดน้ำหนัก 140 ปอนด์ในมุมแดงนะคะ เจ้าของแชมป์เป็นนักชกฝรั่งเศสค่ะ แต่ว่าแม่ไม้มวยไทยนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะคะ เขาคนนั้นก็คือเดเมียนควายทองยิมค่ะ ได้เปรียบรูปร่างที่สูงใหญ่กว่าค่ะ วันนี้ปะทะกับผู้ท้าชิงนักชกไทย สิงห์สุริยา ม.รัตนบัณฑิตนะคะ ในยกแรกค่ะ เป็นนักชกไทยที่ฟาดแข้งเข้าไปเต็มกกหูเดเมียน แต่พอมายกที่ 2 นี่เรียกว่าเป็นอวสานของสิงห์สุริยาเลยค่ะ จังหวะที่ออกแข้งไปแล้วก็ตามด้วยหมัด แต่ว่าพลาดโดนเดเมียนนะที่สวนด้วยหมัดฮุกซ้ายเข้าไปเต็มกรามทำให้ลงไปกองกับพื้นอย่างเงี้ยค่ะ กรรมการไม่ต้องนับกันเลยพ่ายน็อกไปในยกที่ 2 เท่านั้นเองนะคะ ส่วนเดเมียนควายทองยิมก็ป้องกันแชมป์ไว้ได้อย่างสวยงามค่ะ ขณะที่คู่เอกของรายการนะคะ ยอดวิชาพอบุญสิทธิค่ะ สามารถเอาชนะคะแนนวันเฉลิมอุดดอนเมืองไปได้ค่ะ ทุก